คือหลายทีแล้วที่อยู่ด้วยกันแล้วลี่เป็นแบบนี้แล้วคือมันหลายครั้งแล้วที่ฉันรู้สึกว่าแบบฉันเป็น safe zone ให้เธอแต่เธอไม่เป็น safe zone ให้ฉันเลยเอ้ยลี่ไม่งั้นถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือไม่ต้องทำก็คืนมงไปเลย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
อ่ะต้องพูดก่อนว่าสินค้าต่อไป
พูดมันมี energy อ่ะลี่
อ่
ใช่
คือเวลาขายของให้มันตั้งใจไม่ใช่พูดแบบ
า
คือหลายทีแล้วที่อยู่ด้วยกันแล้วลี่เป็นแบบนี้แล้วคนก็มองว่าเวลาแม่อยู่อ่ะลี่ไม่ตั้งใจ
อืม
นึกออกปะ คือมันหลายครั้งแล้วที่แบบ ที่ดูแบบไม่ตั้งใจอ่ะเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วเวลาลี่อย่างเมื่อวานอ่ะพอลี่ไป แบบไปอยู่คนเดียวไปขายกับเพื่อนเงี้ยลี่ก็ดูตั้งใจขายของลี่ขายได้ แต่พออยู่กับแม่ปุ๊บอะเอาจริงหลายครั้งแล้วที่ฉันรู้สึกว่าแบบฉันเป็น safe zone ให้เธอแต่เธอไม่เป็น safe zone ให้ฉันเลย และฉันน่ะโดนคนด่าโดนคนสาปในเนี้ยเยอะ ฉันก็ทั้งช่วย F ทั้งช่วยขายแต่ฉันน่ะโดนตลอด ฉันก็ไม่เคยจะว่าอะไรนะถ้าเอาจริงๆแล้วอะใครจะพูดอะไรมาฉันสู้กลับตลอดแต่อันเนี้ยฉันไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่า เธอจะขายแบบมี energy กี่โมงฉันถามเธอแค่นี้
เดี๋ยว
คือต้องขู่อ่ะต้องเอ้ยลี่ไม่งั้นถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือไม่ต้องทำก็คืนมงไปเลย ให้คนอื่นที่เขาพร้อมมาทำคือต้องเป็นอย่างเงี้ยทุกรอบ เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ลี่ควรมี energy แล้วพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำทำไมถึงอยู่กับแม่ทีไรพูดไม่ชัดเป็นอย่างนี้ทุกรอบพูดไม่รู้เรื่องทุกรอบ เมื่อคืนไลฟ์ก็เห็นพูดได้ปกติ แต่พออย่างนี้ทีไรอ่ะแบบพูดไม่ได้อีกแล้ว พูดไม่รู้เรื่องต้องให้คนนั้นคนนี้ช่วยทำไมถึงคุยไม่ได้เมื่อคืนที่เห็นคุยได้ยันตี 2ตี 3ฉันนั่งดูยันตี 3ฉันก็ไม่ได้นอนฉันนั่งดูเธออ่ะ
โอเค
ให้มันมีความตั้งใจด้วยลี่ นี่ทำมานี่ก็ตั้งใจเหมือนกันนี่ก็โดนด่ามาทุกวันคนมาด่าคนมาดราม่าเยอะไปหมด แต่ไม่เคยมีวันไหนที่แบบ ที่พี่อาจจะหยุดทำเลยนะเว้ยไม่เคยมีวันไหนที่บอกว่าเอ้ยลี่วันนี้พี่ขอพักนะเว้ยพี่เหนื่อยไม่เคย แต่พี่ต้องมานั่งเป็นห่วงลี่ว่าเฮ้ยลี่จะแบบ จะเหนื่อยไหม ลี่จะไหวไหมต้องแบบอาทิตย์นึงไปพักสัก2 วัน 3 วันเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะทันคนอื่นเมื่อไหร่ลี่เราประกวดหลังเขา กว่าเราจะประกวดกว่าเราจะมงอ่ะ ปักตะกร้าค่ะขายของ นี่ไม่อยากพูดนะนี่บอกเลยแต่นี่โดนด่ามาเยอะเหมือนกัน และป่านเนี้ยยอดขายอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว
18 18
ให้มันมีความตั้งใจนะโหเหนื่อยเหมือนกันแหละดันน่ะ ไม่ได้มีหน้าที่มานั่งดันทั้งวันทั้งคืนหรอกนะมีงานอื่นต้องทำเหมือนกัน ให้มันมีความตั้งใจด้วย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ